สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เด็กๆตื่นนอนแล้วนะครับ เด็กๆตื่นนอนแล้วนะคะ ก็จะพาเด็กๆเดินเล่นนะคะ เดินเล่นแถวบ้านนะคะ ไหนพี่เปปเปอร์ แล้วก็น้องปลาเกียว น้องปลาเกียวหรือเปล่า น้องสไปร์ปลาเกียวที่ไหนล่ะครับแม่นาวเอาวิ่งไปแล้วครับ อันนี้เด็กเด็กหนึ่งขวบนะครับ คนนั้นเด็กสี่ขวบครับสี่ขวบไปหมาดๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้นี่เอง เดินสำรวจธรรมชาตินะคะ ออกกำลังกายเนาะอยู่ในบ้านทั้งวัน วันนี้อุบลที่อุบล อากาศ อากาศฟ้าครึ้มมีฝนตกนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตกทั้งวันเนาะเพิ่งตกตอนบ่ายๆนี่เองนะ ตอนนี้ก็คือท้องฟ้าเปิดนะคะ อากาศกำลังดีเลย ไหนปลาเกียว ปลาเกียวเย่กระโดดเย่ ตอนนี้ปลาเกียวกำลังหัดเดินนะคะเพราะฉะนั้นน้องปลาเกียว น้องปลาเกียวกำลังหัดเดินนะคะ น้องปลาเกียวหนึ่งขวบและพี่ชายสี่ขวบของเขานะคะ ทำอะไรกันเด็กๆทำอะไรลูก อุ้ยพี่เป๊ปกำลัง ดมกลิ่นของธรรมชาตินะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากลิ่นของไอดิน ปลาเกียวไม่ดึง ไม่ดึงนะคะ เดี๋ยวจะคันค่ะ
ไม่ดึงไม่เด็ด
ไปเดินไปไม่ เดินไปเดินไป อ่ะเด็กๆเดินไปค่ะ เดินไปหนูเดินไปนู่นเลย โนมันพี่เป๊ปไปนู่นแล้วพี่เป๊ปไปนู่นแล้วครับ น้องไป พี่เป๊ปไปแล้วนะคะ
มันชันมันชัน
ตอนนี้ปลาเกียวกำลังทำความสะอาดหน้าบ้านนะฮะ ปลาเกียวครับ ตามพี่เปเปอร์ไปเลยครับ เดินเล่นกับกิสโม่นะคะ คนหนึ่งเป็น เอฟ ซี ของคาราบาวนะคะส่วนอีกคนหนึ่งเป็น เอฟ ซี ทูนทองใจ <laughs> ไหนมายืนข้างๆกันเร็วๆมายืนข้างๆน้องเร็วๆดมอะไรลูกกลิ่นอะไรมันเป็นยังไง
อะไรอยู่ตรงนี้นะ
ดมกลิ่นเก่ง สำรวจกลิ่นตอนนี้พี่เป๊ปกำลังสำรวจกลิ่นนะคะว่ามีอะไรเฮ้ยระวังครับสกปรกนะลูกยาวมือ ถ้า เอามือจับดินแล้วนะคะจับพื้นเปเปอร์ต้องล้างมือให้สะอาดนะเพราะว่ามันจะมีเชื้อโรคครับสไปก็จะเลียนแบบนะคะ
เอา
สไปก็จะเลียนแบบพี่ชายของเขานะครับ นั้นพี่ชายสี่ขวบน้องชายหนึ่งขวบครับ อ่า เอาลุกขึ้นปลาเกียวลุกขึ้นครับ ปลาเกียวลุกขึ้นนะครับมันคันคายครับ ปลาเกียวครับลุกขึ้นครับ
ดูหมา
ทำไมลูก น้องไปลุกขึ้นเร็ว อ้าวเปปเปอร์มาจับน้องลุกขึ้นหน่อยลูก เอาขึ้นเป็นไหม
โอเค
ขึ้นไปข้างหลังแล้วก็ยกตรงไหล่เนาะ จับตรงใต้จักรแล้ ลุกขึ้นเร็วปาเกียวครับ
นั้น แม่นางดูกิ๊จะมอสิ
คิจโมจะเข้าบ้าน คิจโมคือสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เอ้า นั่นใคร
เป็น
ทะแนนี่คือป๋าเปร่งของเบบีนะ น้องไปลุกขึ้นลูกปาเกียว ปาเกียวกับทุ่งหญ้า ปาเกียวลุกมาแล้วนะฮะ เปปเปอร์กำลังตามมาติดๆเอาวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับทีมชาติไทยนะครับเสื้อมีธงชาติเอาวิ่งครับโชว์เลยยกเข่าสูงๆยกแขนเอาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา เออ เด็กสี่ขวบนะครับแข็งแรงมากนะครับพี่น้องอ๋อ อนาคตทีมชาติไทยนะคะนักวิ่งนะฮะ โอ้โหคนนี้เขาชอบดอกไม้นะคะอย่าไปดึงสิลูก
เดี๋ยวขาดนะ
ไปเลยโอ้โหอารมณ์ไม่ดี เขาเป็นเด็กอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งตื่นนอน โถพายใหญ่ลม ลูก
ในโดมเพียนะ กลัวไหม
เด็กชายปาเกียวกำลังเกเร เด็กชายปาเกียว เด็กชายปาเกียว โอเคเดี๋ยวมาพบกันใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะคะเดี๋ยวขอจัดการกับปาเกียวน้อยก่อนเพราะว่าปาเกียวน้อยเล่นต้นไม้ของยายโลมนะคะสไปครับสไปครับสไปครับ น้องไป ไปครับยิ้มหวานหวาน เปเปอร์ครับยิ้มหล่อให้แม่ดูหน่อย ยิ้มหล่อเออเปเปอร์หล่อมากเอามือออกมาไว้ข้างๆอย่างนี้ได้ไหม ยิ้มหล่อเออเปเปอร์หล่อครับสไปหน้าบูดสไปกำลังหัวร้อนกับต้นไม้อยู่ พอแล้วล่ะลูก มันรกเหรอลูก ปะเป้งไปแล้วนี่ โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ